ปีใหม่นี้สงกรานต์ไทยขอให้เดินทางทั่วไทยปลอดภัยทุกคนนะครับ
สวัสดีวันสงกรานต์ครับ สงกรานต์นี้เรามาเล่นน้ำให้เต็มที่แล้วครับ ขับขี่ปลอดภัยเมาไม่ขับนะครับผม
สงกรานต์นี้มีความสุขทุกเส้นทางค่ะ
สวัสดีครับ สงกรานต์นี้เดินทางปลอดภัยทุกคนจ้า
สงกรานต์นี้ขอให้ลูกค้าทุกท่านขับรถขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ ขอให้มีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์นะครับ สวัสดีครับ
สงกรานต์นี้ขอให้ลูกค้ามีความสุขกับครอบครัวนะคะ
สงกรานต์นี้เดินทางปลอดภัยมีความสุขวันสงกรานต์นะครับ
สงกรานต์นี้ขอให้ลูกค้ามีความสุขทุกท่านนะคะ
สงกรานต์นี้ขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัยนะคะ
สงกรานต์นี้ขอให้ลูกค้าเที่ยวให้สนุกนะคะ
สงกรานต์ปีนี้ขอให้ลูกค้าทุกท่านขับขี่ปลอดภัย แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สงกรานต์นี้เล่นน้ำกันให้สนุกสนานนะครับ อย่าลืมชวนผมนะครับ ผมโสด
สงกรานต์ปีนี้ขอให้ลูกค้าขับขี่รถปลอดภัยนะคะ
สวัสดีครับ เอ่อสงกรานต์นี้ขับขี่ปลอดภัยเที่ยวสงกรานต์สนุกและอย่าลืมแวะมาใช้บริการศูนย์ISUZU SATTAHIPนะครับ
สงกรานต์ปีนี้นะคะ ก็ขอให้ลูกค้ามีความสุขกับครอบครัวมากๆนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ ในวันที่เราเปิดทำการค่ะ